ว่าไงครับหนูเป็นอะไรครับ หืม หนูเป็นอะไรลูก หนูเป็นอะไรครับพี่เดือนเขาไปเดินออกกำลังกาย พี่เดือนเขาไปออกกำลังกายครับแล้วหนูจะร้องทำไม ไม่ยอมค่ะไม่ยอม ไม่ต้องกอดพี่เดือนเขาไปออกกำลังกายลูกดาวดาวไงนี่ไงแม่แป้ง นี่แม่แป้ง พ่อเขาพาพี่เดือนไปออกกำลังกายเฉยๆครับเดี๋ยวพ่อก็มา หนูจะโวยวายทำไม ฮะ หนูจะโวยวายทำไม ดาวไม่เอา ดาว พ่อพาพี่เดือนไปออกกำลังกาย เดี๋ยวพ่อก็มาลูกเดี๋ยวพ่อก็มา สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาอยู่กับเราช่วงบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ วันนี้คุณพ่อจะเอาพี่เดือน พี่เดือนออกจากคอกแล้วนะคะ ออกจากโรงช้างเพื่อไปผูกที่ใหม่นะคะเพราะว่า เราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไงหมูดาว ว่าไงครับ นี่คุณพ่อกำลังถอดโซ่พี่เดือนอยู่นะคะ พี่เดือนเราจะอาบน้ำแล้วนะคะ
หลง
ส่วนหมูดาวก็มองหน้าพ่อเลยค่ะ
อาบน้ำมาหลง
ไปอาบน้ำกับพี่เดือนไป
หลงเป็นทหารแล้วหลง
พี่หลงก็โอ้โหทุกท่วงทุกลีลานะคะ
เพื่อน
เพื่อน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 อะ เพื่อนอะแห้งโชว์เพื่อนอะเพื่อนแห้งโชว์
อยากเป็นทหารเป็นพี่ดาว อยากเป็นทหารเป็นน้องดาวแล้ว
เย่พ่อเขาได้พี่เดือนแล้วเย่
อ๋อ
พ่อเขาได้พี่เดือนแล้วเย่หมูดาว
เมื่อเมื่อวานไปขี้อ้อมแล้วคุณอ้อมโอ
เมื่อ้วานนะคะแม่ไม่อยู่นะคะแม่ไปทำธุระ กลับมาพ่อบอกว่า พ่อเอาพี่เดือนไปออกกำลังกายส่วนหมูดาวอาละวาดค่ะ
เดี๋ยวจะลองลองขี่ดูวันนี้มันจะอารมณ์แบบไหน
ร้องลั่นเลย เดี๋ยววันนี้จะลองลองพาพี่เดือนไปออกกำลังกายไม่ลองแล้วค่ะก็ต้องพาพี่เดือนออกกำลังกายทุกเช้า
โอ้
หมูดาวจะโวยวายอีกไหมเพราะว่าวันนี้มีแม่อยู่เป็นเพื่อนนะคะลองดู ว่าเขาจะโวยวายอีกหรือเปล่า
โอ้
เนี่ย พี่เดือนมีเสียงด้วยมีความสุขมีค้นอาบน้ำให้
โอ เฮ้ย นี่ลูกผู้ชายก็ต้องทำใจหน่อยครับ
มีแต่ลูกชายขี้ดื้อใช่ไหมขี้อ้อนด้วย เจ้าเล่ห์ด้วย ทุกอย่างเลย บ้านหลังนี้มีครบทุกอรรถรส
แม่เดินไปเอา
ดุโหดมันฮา
กล้วยสุกไหมกล้วยสุกยังเอามาให้พี่จะหน่อย
กล้วยเหรอ
อ๋อ
วันนี้เราก็ลงกล้วยนะคะเมื่อวานเมื่อวานนะคะ ลงกล้วยไว้ให้ลูกเรานะคะเดี๋ยวเราไปเอาไปให้พี่เดือนกับหมูดาวแม่แป้งด้วย นี่สุกอยู่ ลูกชายคุณเล็กคุณคุณเล็กคุณจะไม่โวยวายเหรอ
อ๋อมานั่งมาขอกันมา ขออย่างนี้
นี่ไงเอามาสอง
ขอขอมาแล้วเนี่ยขอ ขอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหมูดาวเดี๋ยวค่อยกิน
อ๋อ
ไหนพี่เดือนกินกล้วยไปแล้วนะ
ยัง โอเค เฮ้ย ลูกยาก
โตแล้วไง
เอา
ขาก็ยาวๆ
เก่งๆกลางๆคนหุ่นดีอย่างนี้เลย เอา
ทำไมทีคนอ้วนทำไมผิวจังเลย เวลาวิ่งอ่ะทำไมเร็วเร็ว
โอ้ยเดี๋ยวพอพี่เนี่ยกินนะพอกินถอยมา
นี่เราจะพาพี่เดือนไปออกกำลังกายก่อนแล้วค่อยพาแม่แป้งไปนะคะไปทีละเชือก
ครับผมครับ
เพราะว่ามีควานคนเดียว
สวยๆเนี่ยเนี่ย
อืม ดูดูพ่อพ่อหมูดาวงอนแล้ว แย่พ่อไปเอาพี่เดือนแล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ดูตาเหลือกๆพ่อดูตาเหลือกๆ ไปเลย คุณพ่อก็พาพี่เดือนไปออกกำลังกายแล้วนะคะดูค่ะ คน คนงอแงไม่อยากให้พ่อพาพี่เดือนไปไหนนะคะ อ๋อพี่หลงพี่หลงอย่าไปลุ่มน้อง ผู้ใดก็ว่าแต่น้องเว้ย ไปเราไปดูพี่เดือนกันดีกว่า เราไปดูพี่เดือนเราดีกว่าให้หมูดาวอยู่คนเดียวเลย อยู่คนเดียวไหมครับ หมูดาวอยู่คนเดียวไหม ไปดีกว่าหาพี่เดือนดีกว่า ดูนะคะหุ่นพี่เดือน ยืนกินหญ้าชิวๆค่ะ ได้ออกกำลังกายแต่เช้าเลยนะคะวันนี้
พี่หลง พยายามไปเตือนนะหลง
พี่หลงก็จะไปเป็นเพื่อนพี่เดือนบอก
ไม่โวยวายแล้วง่อยแล้ว
ดูนะคะดูดูดูหมูดาวนะคะ
ถ่ายมาเรื่อยๆนะ
ไปกับพี่เดือนเลยใช่ไหม
เดินมานี่แป๊บเดียว ลงนี่ลง
พี่หลงถอยมาเดี๋ยวพี่เดือนเตะเอานะ ขาพี่เดือนโตนะ
เดี๋ยวค่อยมาดูดาว เดินมาเรื่อยห้อง เอา เอา ลงลง
โอ้โหดูขาพี่เดือนนะคะเป็นลั่นเป็นลั่นเลย อ้วนมากค่ะช่วงนี้ อีกหน่อยเขาก็คงตกมันนะคะ พี่หลงก็วิ่งตามพี่เดือนไป ถูต้นไม้ครับถูต้นไม้ครับ
วันนี้จะได้เห็นช่องพี่เดือนได้ลงเนาะ
พี่เดือนจะลงช่องใช่ไหมไม่ใช่น้องดาว
ไอช่องพี่น้องพี่เดือนไง
เหรอ
แต่ก่อนมีแต่ดาวยืนยึดยึดช่องหมด พอแล้ว
นะคะ โวยวายนะคะ ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อน ร้องหาไม่ยอมอะค่ะ ดูดูมาดูของลูกชายของ เอฟ ซี นะคะ โอ้โห ร้องตามพี่เดือนค่ะร้องตามพ่อนะคะ มาดูค่ะ เราจะไปทางไหนกันดี จะไปดูลูกชายคนเล็กหรือจะไปตามลูกชายคนโต ว่าไงครับหนูเป็นอะไรครับ หืม หนูเป็นอะไรลูก หนูเป็นอะไรครับพี่เดือนเขาไปเดินออกกำลังกาย พี่เดือนเขาไปออกกำลังกายครับแล้วหนูจะร้องทำไม ไม่ยอมค่ะไม่ยอม ไม่ต้องโกรธพี่เดือนเขาไปออกกำลังกายลูกดาวดาว อย่าทำแบบนี้เดี๋ยวพ่อก็มา เป็นไร เดี๋ยวพ่อก็มาครับเดี๋ยวพ่อก็มา ดาว ไม่ต้องโวยวายครับเดี๋ยวพ่อก็กลับมาครับหนูก็อยู่กับแม่แป้งนี่ไงนี่ไงแม่แป้ง นี่แม่แป้ง พ่อเขาพาพี่เดือนไปออกกำลังกายเฉยๆครับเดี๋ยวพ่อก็มา หนูจะโวยวายทำไม ฮะ หนูจะโวยวายทำไม ดาวไม่เอา ดาว พ่อพาพี่เดือนไปออกกำลังกาย เดี๋ยวพ่อก็มาลูกเดี๋ยวพ่อก็มา ไปดีกว่า หาพี่เดือนดีกว่าไม่เอาแล้ว คนดื้ออยู่คนเดียวนอยเลยดาวดาวไม่โกรธครับเดี๋ยวพ่อก็พาพี่เดือนมา ไม่ร้องไม่ร้องครับคนเก่ง หนูดาวคนเก่งไม่ต้องร้องครับแน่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  ห้ามโยนนะ หนูก็มีแม่แป้งอยู่เป็นเพื่อนแล้วไงลูก เดี๋ยวเราไปดูพี่เดือนกันต่อนะคะไม่รู้ว่าพี่เดือนไปถึงไหนแล้ว ไม่อยู่กับหมูดาวแล้วไปดีกว่า พี่เดือนไปเดินออกกำลังกายนะคะแต่ไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้วพอลูกชายร้องเราก็รีบกลับมาดู โกรธใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเรียกพี่เดือนกลับมาอ้าวพี่เดือนหาย อ้าวส่วนลูกชายคนเล็กเราก็ร้องแล้วค่ะ ร้องตามหาพ่อกับพี่นะคะ เป็นไงครับ หนูจะร้องทำไมครับ ร้องทำไมครับ หยุด หยุด หยุดเลยห้ามโยนเลยนะ นิสัยไม่ดีเลยแม่นะนี่ โกรธใหญ่เลยค่ะ งอนงอนงอนนอยเลยค่ะ นอยให้แม่กับพ่อเลยนะคะนี่ ว่าพ่อกับแม่ไม่เอาเอาพี่เดือนนะคะ ดูค่ะ นอยเลย เย่ พี่เดือนมาแล้ว ได้ยินเสียงพี่เดือนมาแล้ว พี่เดือนมาแล้วครับ นู่นพี่เดือนเรามาแล้ว นู่นพี่ เครียดตีลังกาเนาะ โอ้โหดูค่ะดูอาการของเขานะคะพอเห็นพี่ชายกับพ่อมานะคะดูค่ะ อาดีใจนะคะดีใจ
ใจเรา
นู่น พ่อเรียกแล้ว ดีใจไหมครับ พ่อเอาพี่เดือนเข้ามาหาน้องดาวสิ
เอาย่างมาเอากล้วยเอาเครื่องกล้วยเอาอันนี้มาไว้อยู่แล้วย่างมาอ้อมมือ เฮ้ย
เฮ้ยดีใจดีใจ ดีใจดีใจ
เอา
เดี๋ยวเราจะไปเอากล้วย
น้ำ
ให้พี่กับน้องนะคะ หมูดาวโกรธยกล้อ
เย่
ทั้งยกสองขาหน้าทั้งยกสองขาหลังโกรธไง ไม่มีเอ้ยจะไปกินเต้าพี่เดือนพ่อพ่อพ่อ พ่อกินเต้าพี่เดือนพ่อดูดูดู
เอา
พี่เดือนไม่มีเต้าเหมือนแม่แป้งนะครับ ดาว เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเอากล้วยให้เดี๋ยวนะคะเราเดินไปเอากล้วยนะคะ
เอาตัวนี้ให้นี่ตัวนั้นมาเออแปลว่า
เดี๋ยวเราไปเอากล้วยก่อนนะคะ เย้
นั่นกล้วยลงว่าง โอ้ยนุ่มพี่ พี่บ่า
ดาวอย่าไปกินนมพี่เดือน เดี๋ยวพี่เดือนเขาจะรำคาญเอาหนูเด้ นะคะเราเอากล้วยไปให้ลูกชาย
เร็วเร็วเร็วมาดูมาดู
ดูดู
พี่ดาวกินนมพี่
ดูนะคะ ถ้าหมูดาวกินนม
กินนมพี่
นะคะเราจะเอากล้วยให้เขาก่อนโทษ
อุ้ยไปโยนต้น
ขอโทษนะคะที่ต้องโยนเพราะว่าอยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นภาพสวยๆดันไม่ทันอีกต้องขอโทษจริงๆนะคะ
ไม่ได้เลย กิน กล้วยด้วยกินกล้วยกับพี่แล้วหนึ่ง
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กิน
ขอบคุณครับเดือน ขอบคุณครับ
วันนี้เอาพี่เดือนมาเล่นกับน้องชายนะคะต้องมีพ่อคุมด้วยนะคะถ้าไม่งั้นไม่ได้ค่ะ เดี๋ยว
เดือนเล่นแรงแรง
พี่เดือนเขาก็โตแล้วนะคะเขาก็เล่นแรงเป็นธรรมดาของช้างวัยรุ่นนะคะ
แรงเยอะ มันจะเป็นงอแงแล้วไอ้ดาวนี่ให้พี่เดือนขี่ไปไหนมาไหนไม่ได้แน่
ดูค่ะจะไปตะคุบกินนมเขานะคะดู
เอา
ดูลูกชาย เอฟ ซี นะคะ
เรายังมากินน้ำกัน
ละละละ ละพอ แนมไปสิไปกินคุ้มไปกินนมเขาพอ
บอกยังว่าอยู่กันจะเข้า แล้วก็ให้เอฟซีมืออะไรเราเป็นยัง
ดูค่ะดู เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันนะคะจะเห็นชัดๆ
ยังกินน้ำกัน เอา เดี๋ยวบอกนัดมันบอกนัดไม่กินมาบ้างอยู่ไม่กินได้ทำไง
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
กินก่อน